ทำไมต้องอธิษฐาน เพราะคำอธิษฐานเป็นดั่งเครื่องหอมบูชา ดูด้วยกันในวิวรณ์บทที่ 5 ข้อที่ 8 เมื่อพระองค์ทรงรับหนังสือนั้นแล้ว สัตว์ทั้งสี่กับผู้อาวุโส 24 คนนั้น ก็ทรุดตัวลงถวายบังคมพระเมษโปดก ทุกคนถือพิณและถือขันทองคำบรรจุเครื่องหอม ซึ่งเป็นคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งพวง ชัดเจนนะครับ คำอธิษฐานของเราทุกคนนะครับเป็นดั่งเครื่องหอมเพื่อใช้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ดังนั้นคริสเตียนทุกคนต้องฝึกในการอธิษฐาน และต้องอธิษฐานเป็นทุกคนด้วย ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ลูกๆหลานๆในครัวเรือนนะครับ หากเรามองในมิติฝ่ายวิญญาณนะครับ คริสเตียนทุกๆคนเป็นปุโรหิตหลวงที่เข้าประจำการ การอธิษฐานจึงเป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องทำ พี่น้องครับคริสเตียนทั่วโลกต่างเป็นอาณาจักรปุโรหิตของพระเจ้า ลองศึกษาเรื่องปุโรหิตสิครับ ปุโรหิตก็จะตื่นแต่เช้า เติมฟืน รักษาไฟบนแท่นบูชา ถ้าเปรียบเทียบกับปุโรหิตนะครับในยุคปัจจุบันก็คือเราทั้งหลาย เราเองต้องตื่นแต่เช้าเช่นเดียวกัน เพื่อใช้เวลาในการเติมฟืนรักษาไฟ ก็เล็งถึงการอธิษฐาน การนมัสการ การศึกษาพระวจนะของพระเจ้า และที่สำคัญที่ต้องระมัดระวังคือ อย่าอธิษฐานนะครับด้วยใจที่สกปรก ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 15 ข้อที่ 18 แต่สิ่งที่ออกจากปากก็ออกมาจากใจ สิ่งนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน น่าเศร้าใจนะครับที่คริสเตียนหลายคนไม่ระมัดระวัง ใช่ครับเรามีสิทธิ์อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้า แต่ถ้าหากเราเองเป็นปุโรหิตที่ไม่ชำระความบาปของตัวเอง กลายเป็นคริสเตียนที่บ่มความบาปมาตลอด บาปเก่าก็ยังไม่ยอมสารภาพ บาปใหม่ยังทำเพิ่มในแต่ละวัน แบบนี้ไม่ดีแน่นอน ดังนั้นเราจึงต้องทำความสะอาดใจ ใช้พระคำล้างใจให้สะอาดทุกๆวัน เอาเป็นว่าอย่าบ่มเก็บความบาปไว้ในใจ เพราะมันจะส่งกลิ่นเหม็นแห่งความตายครับพี่น้อง สรุปว่าจงอธิษฐานสารภาพบาปทั้งหมดก่อนที่เราจะทูลขอในสิ่งอื่นใด เข้าใจนะครับ อย่าทูลขอต่อพระเจ้าด้วยใจที่สกปรก เพราะทุกอย่างที่ออกมาจากปากนั้นออกมาจากใจ เมื่อใจสกปรกคำอธิษฐานของเราก็สกปรกด้วย พระคัมภีร์ก็ยังหนุนใจเราว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ อยู่ในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 6 ข้อนี้อาจจะเป็นข้อท่องจำของพี่น้องหลายๆท่านนะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย หน้าที่การงาน เรื่องลูก เรื่องหลาน ปัญหาสามีหรือภรรยา เศรษฐกิจในครอบครัว งานรับใช้พระเจ้า เรื่องญาติญาติของเรา เพื่อนบ้าน หรือปัญหาอื่นๆ เราก็สามารถที่นำมาอธิษฐานต่อพระเจ้าได้ ลองเช็คดูว่าวันนี้พี่น้องมีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆบ้าง ในฐานะเราเป็นปุโรหิต เราเป็นลูกของพระเจ้า เราเป็นคนงานของพระองค์ เราทุกคนมีสิทธิ์ทูลขอด้วยตัวเองได้ เพราะพระเจ้าทรงพร้อมสดับฟังทุกๆคำอธิษฐานของเรา มาดูขั้นตอนในการอธิษฐานเป็นการส่วนตัวนะครับ หรือสามารถประยุกต์ใช้กับเมื่อเรานำอธิษฐานในที่ประชุมก็ได้ อันดับแรกคือเราต้องสรรเสริญพระเจ้า ลำดับที่2ขอบคุณพระเจ้า ลำดับที่3สารภาพบาปต่อพระเจ้า ลำดับที่4วิงวอนทูลขอต่อพระเจ้า ในส่วนของการวิงวอนทูลขอนะครับ ปัญหาในทุกเรื่องที่จะให้พระเจ้าช่วย ปัญหาของคนอื่นก่อนนะครับของเราไว้หลังสุด และระวังอย่าขอผิดไปจากพระประสงค์ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระเจ้า เราทูลขอต่อพระบิดาองค์พระยาเวในพระนามของพระเยซูพระบุตรของพระองค์นะครับ อย่าลืมคำขอบคุณพระเจ้าด้วย เรามาดูลำดับที่1ด้วยกัน การสรรเสริญพระเจ้า เราต้องเอ่ยคำสรรเสริญพระเจ้าก่อนการทูลขอทุกๆครั้งเช่น ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงผู้เดียว พระนามของพระองค์ทรงอยู่เหนือนามอื่นใดทั้งพวง พระราชกิจของพระองค์นั้นอัศจรรย์เกินความเข้าใจ เกินสิบปัญญาของมนุษย์ที่จะเข้าถึงได้ พระองค์ทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า นี่เป็นช่วงที่1นะครับที่เราต้องสรรเสริญพระเจ้าก่อน เราสามารถศึกษาดูคำสรรเสริญพระเจ้านะครับในพระธรรมสดุดีก็มีเยอะมาก หรือเราจะศึกษาในพระธรรมเล่มอื่นๆด้วยก็จะดีมากเช่นเดียวกัน จากนั้นก็ลองฝึกเขียนคำสรรเสริญพระเจ้าก่อน จนเราสามารถที่จะสรรเสริญออกมาเป็นคำพูด อย่างไรก็ตามก็ให้ทุกคนทูลขอการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ลำดับที่2คือการขอบคุณพระเจ้า เมื่อเราจบคำสรรเสริญพระเจ้าเราก็ต้องต่อด้วยคำขอบคุณพระเจ้ายกตัวอย่างเช่น ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมทุกๆสิ่งที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตของข้าพระองค์ ขอบคุณสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อสอนและตักเตือนข้าพระองค์ให้มั่นคงอยู่ในพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ก็ต้องฝึกพี่น้องครับในการขอบคุณพระเจ้า จริงๆเวลาเรามีกลุ่มเล็กๆใช่ไหมครับเราก็ควรที่ฝึกในการขอบคุณพระเจ้าในกลุ่มด้วย เมื่อเรามีความเข้าใจเราก็สามารถลำดับการอธิษฐานได้ถูกต้องเปรียบเสมือนการเรียงฟืนบนแท่นบูชาให้เป็นระเบียบนะในเลวีนิติก็พูดถึงเรื่องนี้ พี่น้องครับการขอบคุณเป็นพระดำรัสตรัสสั่งให้เราทำ เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะใน1เทสโลนิกาบทที่5ข้อที่18ถ้าพี่น้องกลับไปอ่านจะชัดเจนว่าพระเจ้าสั่งให้เราขอบคุณพระองค์ในทุกกรณี การขอบคุณเราสามารถที่ขอบคุณได้ในทุกๆเรื่องทั้งดีและไม่ดี เพราะเราต้องตระหนักไว้เสมอว่าไม่มีสักอย่างเดียวนะครับที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ พระเจ้าพระองค์ทรงรู้นะครับแผนงานที่มีไว้สำหรับเราทุกๆคนนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับคือการสารภาพบาป เมื่อเราจบคำขอบคุณพระเจ้าเราก็ต้องต่อด้วยคำสารภาพบาปยกตัวอย่างเช่น ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ยอมรับในความบกพร่องฝ่ายวิญญาณหลายครั้งหลายคราที่ขาดการยับยั้งชั่งใจเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนังทำบาปซ้อนบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องครับการยกโทษบาปเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราต้องสารภาพบาปที่เราได้กระทำทั้งบาปทางความคิดบาปทางคำพูด และบาปทางการกระทำนะครับในแต่ละวัน พี่น้องไปศึกษาดูเพิ่มเติมในสดุดีบทที่66ข้อที่18และ1ยอห์นบทที่1ข้อที่8หากใจเราสกปรกชีวิตเราก็เป็นมลทิน ดังนั้นอย่าบ่มเก็บความบาปไว้ในใจนะครับเราต้องสารภาพบาปให้หมด สุดท้ายนะครับการอธิษฐานนะครับเป็นการวิงวอนทูลขอต่อพระเจ้า ไม่ใช่ไปตะคอกใส่พระเจ้า อธิษฐานด้วยน้ำเสียงดูเหมือนกำลังจะบีบบังคับให้พระเจ้าทำตามที่เราทูลขอ อย่ามีนิสัยแบบนั้นนะครับ มาดูด้วยกันนะฮะตัวอย่างนะครับ เมื่อเราสารภาพบาปแล้วใจก็สะอาด เราก็ต่อด้วยคำวิงวอนทูลขอต่อพระเจ้ายกตัวอย่างเช่นข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ขอพระองค์ทรงช่วยให้พี่น้องคนไทยทุกๆคนหลุดพ้นจากอานุภาพของมารร้ายขอทรงเร้าใจคริสเตียนไทยที่จะมีความกระตือรือร้นในการประกาศเป็นพยานและสร้างสาวก ในช่วงสุดท้ายนี้พี่น้องจะทูลขออะไรกันแล้วแต่ก็ทูลขอเลยพี่น้องครับ แต่สำหรับผมสิ่งที่ตรงน้ำพระทัยพระเจ้ามากที่สุดคือ เราขอให้พี่น้องคนไทยได้รับความรอด หรือพี่น้องคนในครอบครัวของเรา คนในจังหวัดของเราอำเภอของเราได้รับความรอด ถ้าเรามีตารางหรือของประทานเรื่องการพูดภาษาอื่นๆเช่นพูดภาษาอังกฤษได้ภาษาจีนได้ เราก็สามารถที่จะวิงวอนต่อพระเจ้า ที่จะให้พี่น้อง เชื้อสายจีนนะที่อยู่ในเมืองไทยก็ดีหรือฝรั่งที่เขาเข้ามาเที่ยวนะในประเทศไทยเราจะเห็นคนเหล่านี้เหมือนกับขันทีเอธิโอเปียก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศเอธิโอเปียเห็นไหมครับพระเจ้าเร้าใจฟิลิปมีโอกาสที่ประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าพูดถึงองค์พระเยซูคริสต์ จนทั้งขันทีเอธิโอเปียนั้นเข้าใจในสิ่งที่เขาได้อ่านในพระธรรมอิสยาห์บนรถม้าจำได้ไหมครับ ฉันใดฉันนั้นพี่น้องครับอย่านิ่งนอนใจ อย่าเฉยเมย อย่าทำหูทวนลมฝ่ายวิญญาณเพราะเราทุกคนถูกเลือกโดยพระเจ้าเราทุกคนเป็นคนงานของพระเจ้าเอาเป็นว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เราอยากจะให้พระเจ้าช่วยเราก็อธิษฐานทูลขอ เราวิงวอนต่อพระองค์นะครับไปดูในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6ยาโคบบทที่4ข้อที่3การอธิษฐานวิงวอนนั้นเป็นท่าทีที่ถูกต้อง และอย่าลืมมีคำขอบคุณพระองค์ด้วยนะครับในคำอธิษฐานของเราทุกๆครั้ง มาดูคำลงท้ายนะครับทุกครั้งที่เราอธิษฐาน เมื่อเราอธิษฐานทูลขอจบแล้วนะครับเราก็ต้องปิดท้ายคำอธิษฐานของเราเช่น ข้าพระองค์อธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ก็หวังใจพี่น้องครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับที่ผมมีโอกาสนำเป็นรูปภาพนะมีประกอบบทความกับข้อคัมภีร์ มาหนุนใจพี่น้องเพื่อพี่น้องเองหลายๆท่านที่เป็นผู้เชื่อใหม่นะครับจะได้ฝึก หรือบางท่านเองก็เชื่อพระเจ้ามานานแต่ก็ยังอธิษฐานไม่ได้ยังอธิษฐานไม่เป็น วันนี้อย่างน้อยคลิปนี้ก็จะช่วยพี่น้องนะครับในการฝึก ขอจบด้วยพระคำพระเจ้าใน1พงศษัตริย์บทที่9ข้อที่3นะครับ แล้วพระเจ้าตรัสกับท่านว่าเราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าและคำวิงวอนของเจ้าซึ่งเจ้าได้กระทำต่อเรานั้นแล้ว เราได้รับพระนิเวศซึ่งเจ้าได้สร้างนี้ไว้เป็นสถานบริสุทธิ์และได้ประดิษฐานชื่อของเราไว้ที่นั่นเป็นนิจ ตาของเราและใจของเราจะอยู่ที่นั่นตลอดไป ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้อง ผมมั่นใจและเชื่ออยู่เสมอว่าทุกครั้งที่ผมอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้า พระเจ้าพระองค์ก็ได้ยินคำอธิษฐานของผมและคำอธิษฐานวิงวอนของพี่น้องทุกคนเหมือนที่พระคัมภีร์ข้อนี้ได้กล่าวไว้ ดังนั้นจงฝึกพี่น้องครับอธิษฐานและจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ อาเมนไหมพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ